วันนี้เราจะฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่ตู้กรุงไทยแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นปะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาห้างนิดนึงผมมาห้างนะครับ ผมมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฝากด้วยบัตรเนาะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ กดที่คำว่าฝากเงินถอนเงินนะครับมาวิธีการฝากกันเลย นะฝากเงินนะครับ อันนี้ผมจะใช้ ฝากเงินด้วยบัตรเดบิตนะ ผมแนะนำว่าให้เป็นบัตรเดบิตนะ ถ้าเลือกเป็น ไม่มีบัตรเดบิตมันจะยุ่งยากนะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับ บัตรเดบิตตรงนี้นะครับผม บัตรเดบิตเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ใส่บัตรเดบิต อันนี้ผมไม่มีบัตรของกรุงไทยนะ ใช้บัตรเดบิตของธนาคาร ที ที บี เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ วิธีการทำ นะครับ ก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวใส่รหัสของผมก่อนนะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะ ตกลงมัน touch screen ได้ด้วยนะนี่ touch screen เดี๋ยวผมกดให้ดู นะครับนี่ อ่ะ นี่ อ่ะ ของผมนะ อันนี้เลขที่บัญชีนะครับมา อันนี้ฝากเข้าอะไรนะครับ มันจะมีหลายธนาคารนี่เห็นไหม เราก็เลื่อนไปนะ ผมจะฝากเข้าแบงก์กรุงไทยก็แล้วกัน นะครับอันนี้ผมจะใส่เลขที่บัญชีของผมนะ อ่ะ ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ อ่ะ แปดหกเก้า อ่ะ ตกลงนะครับ นี่เห็นไหม ใส่จำนวนเงินนะครับจำนวนเงินของเรานะ นี่ผมฝากสองร้อยบาทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากให้ดู นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่ครับ อันนี้เขาบอกว่ากำลังนับอยู่นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ช่วงนี้วันที่ประมาณ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงสิบห้ากันยานะครับ อันนี้ฝากเพิ่มไหมไม่ฝากนะ กดยืนยันเข้าไป นะครับ ดูตามนี้ไปเลยนะ เพื่อเป็นประโยชน์แนวทางจะได้เรียนรู้กัน นะครับ เพื่อเป็นแนวทางจะได้เข้าใจกัน จะได้ศึกษากันนะครับ อ่ะ นี่เงินเข้าแล้วครับสองร้อยบาทนะครับไลน์แจ้งเตือนมานะ อ่าของนี้เดี๋ยวผมจะรับของผมคืนนิดนึงนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ ไป